สิ่งที่เราสร้างความประทับใจให้คนอื่นนะคะ ทิ้งตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นเราเลยเนี่ยไม่ยากเลยค่ะ นั่นก็คือการที่เราเนี่ยเป็นผู้ฟังที่ดี การเป็นผู้ฟังที่ดีหรือการที่เราฟังอย่างลึกซึ้งกับคนที่อยู่ตรงหน้าเรานั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างการเป็นผู้ฟังที่ดีก็คือให้เราเนี่ยฟังเขาตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ คนที่เขาคุยกับเราอะค่ะ แล้วก็ใส่ใจในการพูดของเขาเนี่ย 100% นะคะ มองหน้า สบตา พยักหน้าเป็นครั้งคราวนะคะ ด้วยใจที่ใส่ไป 100% นะคะ แล้วรอให้เขาพูดตั้งแต่ต้นจนจบก่อน เมื่อเขาพูดตั้งแต่ต้นจนจบ เราก็ค่อยแลกเปลี่ยนนะคะ หรือสนทนาเพื่อ สัมพันธภาพนะคะ เพื่อที่เขาเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเราเนี่ยใส่ใจเขา เพราะเขาจะรู้สึกว่ามีคนฟังเขา เขาจะประทับใจจากการที่เห็นเราเนี่ยตั้งใจฟังเขานั่นเองนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆเลยนะคะ ที่เราจะสร้างความประทับใจหรือได้ใจคนนี่คือการ ฟัง เป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ หรือฟังอย่างลึกซึ้ง แค่นี้เองเราก็จะประทับใจตั้งแต่แรกเห็นแล้วค่ะ ลองเอาเทคนิคง่ายๆนี้ไปใช้ดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงานหรือที่บ้านเราลองดูค่ะ